FWD ประกันชีวิต
ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice THAILAND
เลือกได้ให้เดตค่ะ
รวดเร็วมากๆนะครับผมออกมา3หนุ่มก็เข้าไปแล้ว3ทีมเหลือทีมเนยอยู่ทีมหนึ่งเรามาดูกันว่าคนต่อไปนี้เนี่ยจะสเปคใครอ้าวเริ่มครับ
ค่ะ
หนุ่มคนนี้ครับหนุ่มน่ารักใสๆหัวใจรักแม่
ดีอ่ะ
คุณโด่งครับ
สวัสดีครับผมชื่อโด่ง เป็นผู้ชายมาดเข้ม และ สไตล์ไทยแท้ครับ มีรอยสักที่โหดครับ แต่อยู่ในโหมดคิตตี้ ผม ภายนอกอาจจะดู แบดบอยแต่นิสัยจริงๆแล้วเป็นคนเรียบร้อยครับ และขี้อายมาก เป็นคนรักครอบครัว และรักแม่มากครับ ถ้ามีครอบครัวผมก็จะทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว และพร้อมที่จะดูแลคุณ จะเลี้ยงดูปูเสื่อคุณเป็นอย่างดีครับ
อ้าวมาหมดเวลา
เวลาพอดี
คุณโด่งครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมต้องบอกเลยว่าคุณโด่งเป็นคนที่น่ารักมาก
ใช่
มีคิตตี้อยู่บนแก้มด้วย
รักแม่ด้วยใช่ไหม
รักแม่ด้วย
แล้วทำไมถึงแบบเลือก
ทำไมถึงเลือกเป็นคิตตี้ให้แบบเป็นศิลปะลายคิตตี้ไปอยู่บนตัวเราบน
มันแบ๊วดีครับ
หน้าเรา
แบ๊วดี
แบ๊วดีนะครับ เอาล่ะ หันมาแล้วนะครับผมคุณเนยและคุณโบวี่เนยหันมาก่อนจนได้อ้าวให้เนยก่อน
สเปคเนยเลยค่ะเพราะว่าแฟนคนแรกของเนยอ่ะเป็นอย่างนี้
เนยครับ
ไม่มีใครรู้ดีเท่ากับเราสองคนแล้ว
เนยครับ ทำไ
จริง
สเปคกับพี่ยกให้พี่ยกให้
มคุณโด่งถึงจะต้องเลือกคุณเนยครับผม
แฟนคนแรกคุณคือเนวัดดาวหรือเปล่า
คล้ายๆอ่ะ
ก็ฝาแฝดว่าได้
ฝาแฝดเลยอ่ะ
ฝาแฝดเลย
ฝาแฝดของเนวัดดาวคือแฟนคนแรกของคุณเนยอ่ะเอาแฟนคนที่สองไปด้วยไป
ใช่เลย ไม่คือต้องอย่างนี้คือเนยจะบอกว่า ในเมื่อแฟนคนแรกเป็นแบบนี้มาแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่สองจะต้องไม่เป็นแบบนี้สำหรับเนยนะ
เอ้ยไม่แจมคนที่สองก็เป็นนี่
จริงๆคนที่สองก็ประมาณนี้เพราะไม่
คนที่สองก็อย่างนี้เหมือนกัน
พี่เนี่ย
ได้ต่างไปจากนี้
พี่ได้ยินมาว่าเนยเป็นคนชอบเด็กแนวพี่ว่าเนี่ยแนวมาก
ใช่ คือเนยชอบคนยูนิคไม่ใช่หรอ หยุดค่ะทุกท่านเนยเนี่ยเนยไม่ได้ชอบเด็กแนวเนยชอบคนแก่ค่ะเนยชอบคนที่แก่กว่ามากกำยำกำยำบึกบึกนี่
นี่ก็แก่เนี่ยคือปู่มาอาศัยร่างอยู่
แต่ว่า แต่เนยบอกเลยว่าเราเข้ากันไม่ได้จริงๆเพราะว่าเนยแบบไม่ชอบคิตตี้ เนยไม่ใช่สายนี้เห็นใส่เสื้อคิตตี้มาเนี่ยก็รู้แล้วว่าเราเข้ากันไม่ได้
ไม่ใช่สายคิตตี้
คุณเนยคุณจะพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกว่าเขาเข้ากับคุณไม่ได้เขาเข้ากับใครก็ไม่ได้
ไม่จริงอันนี้ผมเถียง
ยังไง
ยังมีโบวี่อีกหนึ่งคน
<laughs>
โบวี่ครับคุณว่ามา
คุณมีดีอะไรคะเขาถึงไปเลือกคุณโบวี่
พี่โบวี่เนี่ย ดูเป็นคนใจดีมีน้ำใจ
คุณรีบตอบนะเพราะว่าตอนนี้ The Choice ของดิฉันเริ่มหาวแล้วหาที่นอนแล้วค่ะ รีบตอบนะคะ
บ้านโบพระเยอะมาก อย่ามาเลยเดี๋ยวร้อน
บ้าที่เขาสักนี่ก็เป็นอักขระนะเป็นของแบบว่าคุ้มครอง
นี่อักขระลงยันทั้งตัวเลยนะ
ไปได้
เดี๋ยวของมันตีกันไง
สักแก้มซ้ายแก้มขวาผ่านกระโหลกโผล่หน้าเลยเนี่ยของแท้เลยอะ
เอาล่ะคุณโดไม่รู้ล่ะตอนนี้ หนุ่มใสๆคิตตี้คิตตี้อย่างเราเนี่ยสามารถเลือกได้แล้วว่าคุณจะอยู่ทีมเนยหรือว่าทีมโบวี่
เดี๋ยวก่อน คุณนี่คุณคิดอยู่หรือว่าคุณง่วงนอน
คิดอยู่ครับ
เขาเขิน
คิดอยู่นะคิดอยู่นะโอเค
ใช่ไหม เขินอยู่บนเวทีเขาไม่เคยขึ้นเวที
คุณต้องเลือกแล้วแหละมีโบวี่กับเนยมาให้คุณเลือก
คุณเนยครับ
คุณเนย
ทีมเนยครับ
เชิญค่ะ
อ้าวเชิญครับขอบคุณครับผมระวังกันได้ บ้า และแล้วนะครับผมก็มีคนมาเป็น
คนแรก
คนแรกนะครับผมให้กับทีมเนย
นี่ไง
แบบนี้
อ๋อแบบนี้
ส่วนเดี๋ยว โบวี่ทำไมเธอนั่งตาปิบๆพอเดินผ่านไปรู้สึก
เสียดาย
หรือว่าเขาไปลงอาคมแล้วรู้สึกแบบว่า
เดี๋ยวเนยยกให้ก็ได้นะ
เอ๊ะทำไมฉัน
เนยยกให้เนยยกให้พี่โบวี่
ไม่เลือกเลย
ไม่ในหัวกำลังแล่นว่านี่ไงผู้หญิงที่เลือกมากสุดท้ายมักจะได้ผู้ชายแบบนี้
ไม่เดี๋ยวก่อน
อันนี้ก็ไม่รู้ไปเคลียร์กันเอาเองแต่ไม่แน่สุดท้ายคุณก็ยังจะกลับไปเก็บเขาไว้จนคนสุดท้ายแล้วก็เลือกเขานะอันนี้เราไม่รู้เหมือนกัน
อะไรเนย คุณอาจจะอยากคุณอยากจะเอาคิตตี้ไปตั้งโชว์เล่นที่บ้านก็ได้
เนยไม่ชอบคิตตี้ค่ะเนยประกาศเลยเนยไม่ชอบคิตตี้ค่ะ
เนยไม่ชอบคิตตี้เนยไม่ชอบคิตตี้
อ้าวเริ่มครับ
คนต่อไป
ฮีโร่หนุ่มร่างกำยำมาเพื่อปกป้องหัวใจสาวๆ คุณโบ๊ทครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ ผมชื่อโบ๊ท เป็นผู้ชายสูง ขาว ล่ำ และกล้ามโต
โอ้โห
การันตีด้วยตำแหน่ง หนุ่มไกลงาม 2015 ผมเป็นคนแข็งแรงเพราะชอบออกกำลังกายทุกวัน เพื่อปกป้องดูแลคุณไงครับ เหมือนวูล์ฟเวอรีน เขาใช้ทั้งกรงเล็บ และสัญชาตญาณพิเศษในการปกป้องดูแลคนรัก ถึงกรงเล็บของผมจะบาดคม แต่ถ้าคุณพบกับผมรับรองจะบาดใจครับ
เดี๋ยวก่อน คุณโบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คุณเป็นเอามากนะมอไซค์คุณก็ไปแต่งให้มันเป็นมอไซค์วูล์ฟเวอรีนอย่างนี้เลยเหรอ
ชอบเหรอชอบวูล์ฟเวอรีนเหรอเหยียบมาข้างหน้าหน่อยไหมคะ
แล้วตอนคุณไปประกวดใช้งานคุณก็เอาอีกรงเล็บนี้ขึ้นไปด้วย
ใช่ครับมันเป็นธีมของการประกวด
เหรอ
ให้แต่งเป็นฮีโร่อะไร
แล้วท่าที่คุณได้คะแนนเยอะสุดท่าไหน
ก็ท่า pose แบบ
อ่ะนิวเคลียร์
ไม่ได้พูดเวอร์นะแต่ไปดูบทสัมภาษณ์เราได้เลยว่าสเปคจะชอบไอรอนแมนกับวูล์ฟเวอรีน
น้องแจมครับ
ค่ะก็ ตอนแรกอ่ะคิดว่าจะหันไม่หันดี แต่ว่าฟังจากที่เขาพูดอะไรอย่างเงี้ยดูพูดแบบเป็นธรรมชาติเรารู้สึกว่าจริงๆแจมเป็นคนที่ชอบคนที่ไม่ปั้นแต่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยหัน
อันนี้ปั้นมาหลายลูกเลยนะคะ
ปั้นมาเยอะมากด้วย
เดี๋ยวก่อนแล้วเวลาเราเป็นผู้ชายที่แบบว่ามีหุ่นที่งามแบบนี้แล้วเนี่ยเวลาเรามีแฟนเงี้ย เรา appreciate หุ่นแฟนแล้วไหมหรือว่า
คือจะถามว่าระหว่างหุ่นแฟนกับหุ่นเราเนี่ยเราชอบดูหุ่นใครมากกว่ากัน
อ่ะ
ก็หุ่นเรา เราก็เช็คเราแบบเป็นนักกีฬากันต้องแบบ
เราก็ต้องดูหุ่นเราว่าเฮ้ยมันน่ากลัวพอที่จะแบบปกป้องเมียเราได้เปล่า น้องเนยครับ
ก็ดูแล้วเลยคิดว่าไลฟ์สไตล์เราน่าจะเข้ากันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวนะคะดูจากตรงไหนคะ
ดูจากแบบเนี้ยพี่เขาแบบเป็นแบบหุ่นแบบนี้แปลว่าเขาก็ต้องแบบว่าเข้าแบบฟิตเนสกินอาหารที่ clean อะไรเงี้ยซึ่งเนยก็เป็นคนที่แบบรับประทานอาหาร clean อะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่ว่าตอนนี้เนยอาจกำลังจะแบบ extreme ก็ได้ไงเพราะเมื่อกี้คือได้แบบนั้นไปตอนนี้มันก็เลยอยากได้อะไรแบบนี้
อาจจะแบบว่าอยากได้บูบูลีนเพื่อเอาบูบูลีนเนี่ยไปฆ่าคิตตี้ให้ตาย
คือเนยคิดว่าแบบว่า
ไม่แต่อย่างที่บอกแต่เนยเขาบอกแต่แรกแล้วเขาเป็นคนชอบผู้ชายแบบดูแลสุขภาพ
ใช่เนยคิดว่าการที่เราคนเราเนี่ยจะคบกันเนี่ยไลฟ์สไตล์เป็นสิ่งสำคัญมันจะต้องเข้ากันได้
ต้องมีอะไรเข้ากัน
แล้วเนยมองว่าไลฟ์สไตล์ของเนยและพี่เนี่ยน่าจะเข้ากันได้ค่ะ
อัชมา
โบเป็นผู้หญิงขาดความอบอุ่น โบพูดได้แค่นี้
เป็นผู้หญิงขาดความอบอุ่น
ที่บ้านเขาพระเยอะด้วยนะกลัวพระไหม
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวเข้าได้ปะ
เขาได้ค่ะ
เข้าได้ด้วย
ไม่กลัวพระกลัวอย่างเดียว member หมด
บ้า
member หมด
ถึงเวลาของเราแล้วครับผมเราจะเลือกใครครับทีมนิวเคลียร์ทีมแจมเนยโบวี่
เนยครับ
คุณเน
ทีมเนยคร
ยั
บโอ้โหเชิญครับ
เชิญค่ะ
เอาล่ะ
เอาละ
เนี่ยแหละเขาเรียกความแตกต่างที่มันเกิดขึ้นในหมู่เรา
บูบูลินไปฆ่าคิตตี้ให้ตาย
ถูกต้อง นะฮะ
อยากจะให้เขาสองคนเนี่ยมายืนอยู่ตรงหน้ามากเลยตอนนั้นเนี่ย
เดี๋ยวเขาออกมาแน่นอนเดี๋ยวเขาได้มายืนบังกันทำไมไม่รู้
คุณเนยเนี่ยมาทีหลังตอนแรกไม่มีลูกทีมเลยนี่เอาไป2คนแล้วนะคนอื่นยังแค่1นะ
เห็นไหมมามืดมาแรงอ้าวต่อครับเริ่มครับ หนุ่มคนต่อไปนี้ครับผม หนุ่มหล่อสไตล์บอยแบนด์
บอยแบนด์
บอยแบนด์คุณมิวสิกครับ
What's up ladies สวัสดีครับ ผมมิวสิกครับผม ผมเป็นคนสนุกครับผม ชอบเสียงเพลง ที่สำคัญวันนี้มีโชว์ดีๆ มาให้สาวๆ ดูครับผมมิวสิก
So honey, let me love you down. There's so many ways to love you. Baby, I can break it down. There's so many ways to love you. Got me like, oh my gosh, I'm so in love. I found you finally. You make me wanna say, oh, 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 oh my gosh. Oh my God.
หมดเวลา
หมดเวลา
เราก็เพิ่งเห็นว่าเก้าอี้นี่มันสามารถเป็นได้หลายอย่างเลยทีเดียว
ยังไงอะ
ใช่ครับ
นะครับขออีกทีที่ท่านั้นน่ะ
ขอท่าเมื่อกี้นี้ได้ไหม
ขอท่าเก้าอี้น่ะ
ใช่ไงฮะ
So honey, let me love you down. There's so many ways to love you. Baby, I can break it down.
ครับผม ใครบอกว่าเก้าอี้เป็นของมาดอนน่าคนเดียวไม่จริงเป็นของมิวสิกก็ได้
โอ้ ไม่แน่นะมันอาจจะเป็นของมาดอนน่าได้เพราะว่ากับโดนหน้าเนี่ย
<laughs> ด้วยความที่ไปไวเหลือเกินนะครับผมแป๊บเดียวนะครับมีถึง2
เดี๋ยวหนาวใส่เสื้อหน่อย
ไรครับ
คนในทีมแล้วน้องเนยเลยอาจจะคิดเยอะเปิดโอกาสให้ตัวเองอย่าเพิ่งหันดีกว่าคราวนี้นิวเคลียร์แจมโบวี่หันหมดเลยโบวี่ครับมีดีกว่าอีก2คนยังไงคะ
ชอบผู้ชายผมยาวอ่ะ
นี่
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
แล้วก็ชอบ
เรื่องจริง
แต่
ผู้ชายผิว
ยังไง
เดี๋ยวฉันว่าดูๆไปนี่มันคล้ายมากเลยนะ
ใครอะไรคะ
คล้ายใครอ่ะ
ใครคะแล้วก็ชอบผู้ชายผิวสีน้ำผึ้งแบบนี้ด้วย
แล้วจังหวะที่เขางัดเมื่อกี้นี่ชอบไหม คุณงัดมากเลย
ก็เป็นคนมี skill ในการเต้นค่ะ
ใช่ movement
ครับผมแจมครับ
อ่ะ หันมาคนแรกด้วย
ค่ะ ใช่ คนแรกมีสัญชาตญาณที่ถูกต้องเสมอค่ะ
มันมุกเดิมไปแล้ว
แล้วก็
นิวคะ
แจมเนี่ย ชอบเต้นเหมือนกัน
ชอบเต้นเหมือนกันด้วย
รักการเต้นเหมือนกัน คิดว่าเราก็จะเต้นด้วยกันได้ค่ะ
แต่วันนี้เราคงต้องสงวนนะฮะเพราะว่าเก้าอี้มันมีอยู่ตัวเดียว
ใช่
ถ้าจะให้เต้นด้วยกันก็คงเป็นอะไรที่ออกอากาศไม่ได้ก็เลยไว้ก่อนดีกว่า
ไม่ได้
นะฮะอ้าวนิวเคลียร์
แล้ว เขางัดจนผุหมดแล้วด้วยเก้าอี้นั่นน่ะ
คือที่บ้านเก้าอี้เยอะมาก มีหลายแบบเลยหลายสไตล์สตูสูงสตูต่ำโซฟาเนี่ย
อ้าว
เอาละค่ะ
มิวสิกครับผมทีมนิวเคลียร์ทีมแจมหรือทีมโบวี่ครับ
ผมขอเลือกอยู่ทีม คุณแจมครับผม
คุณแจมค่ะ
ทีมคุณแจมครับอ้าวเชิญขอบคุณ
เชิญ
ครับขอบคุณ
ครับน้อง
ค่ะ
ครับ
ดูคิดหนักเนาะดูแบบ
ก็เฮ้ยมันเลือกยากไม่เข้าใจเหรอ
โอ้โห
นึกออกปะ
โอ้ยหายใจหายคอหน่อยดีกว่าพี่คิด
ฮะ
หายใจหายคอหน่อย
หายใจหายคอหน่อยก็ให้เขาไปพักกันสักพักหนึ่งแล้วกันเราก็เองก็หัวเราะซะจนต้อง กินน้ำกินน้ำอะไรบ้างเอาสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
FWD ประกันชีวิต